สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาพบพี่ไส้เอ่อรายงานตัวพี่พี่
ผมเอ่อร้อยโทบรรจงครับเอ่อเกษียณครับนะครับเกษียณก็เลยว่างๆก็เลยจะมามีที่อยู่แปลงนึงก็เลยไปศึกษางานใน YouTube ก็เลยเห็นเขาปลูกก็เลยไปติดตามผลงานที่สวน
อืม
ก็เลยซื้อพันธุ์มาเลย
อ๋อ
อ่า
นะ
ครับผม
ไปซื้อพันธุ์มาเลยเพราะใจรักอยู่แล้ว
อ่า
เอาสรุปมานี่ เอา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 พี่เตี้ยแล้วกันเนาะ
อ่า
เอาหรือเอาอะไรเอาเอาชื่อชื่อจริงพี่
อ่าหมดจงหมดจง
เอาหมวดจง
หมวดหมวด
หมวดจงเป็นทหารเกษียณไม่เกษียณเกษียณก่อนแล้ววางแผนหรือหลังวางแผนก่อนเกษียณทำยังไงเรามีความคิดยังไงว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงที่เล็กๆจะไม่ทำแบบกำลังดีขึ้นเนี่ย
อืม อ่า อ่า ก็ใจใจรักเนาะใจรักมั่งแต่เป็นทหารก็ทำมาเรื่อยๆเกี่ยวกับต้นหมากรากไม้ทีนี้พอออกมาปุ๊บเราก็มีเวลาเต็มที่ก็เลยพยายาม search หาดูใน YouTube ก็หาแนวว่าเอ๊ะอะไรมันจะทำได้ใจนึงก็อยากจะเลี้ยงมดแดงก็เลยปลูกมะม่วงไว้สามสิบต้น
เออ เออใส่เตี้ยมดแดงเออนั่นแหละของดี
ครับ มีแผนว่าจะเลี้ยงมดแดงก็เลยไปเห็นลำไยก็เลยเอ๊ะลำไยมาลงดีไม่ดีอาจจะเลี้ยงผึ้งอีกก็ได้ไม่แน่
โอ้
โอ้ผ่านพี่
ย
อนาคตเนาะ
สองเด้งสองเด้ง
กล่องเดียวขยายได้เป็นสิบกล่อง
ครับตอนนี้เอากล้วยลงไว้ก่อนกินง่ายก่อน
อ่ะ ครับใช่ครับ ให้เก็บความชุ่มชื้นก่อนครับ
ครับเอากล้วยลงแล้วก็มะม่วงสามสิบต้นนี่ลำไยแล้วก็แล้วก็อะไรเดี๋ยวพี่จะตอนขาวแตงกวาให้
ลิ้นจี่ เอา
อะไรไอ้ไอ้ส้มโอ
ส้มโอขาวแตงกวาแล้วลิ้นจี่น้องพ่อหนึ่ง
อืมอืม ลิ้นจี่
อ่าตอนนี้ผมมาดูแปลง
แปลงนี้มันสองไร่ครึ่ง
ครับผู้เอาผู้หมวดนะ
ครับครับ
ตอนนี้มาแนะนำลำไย
แนะนำการปลูก
แกแกจะปลูกต่ำนิดนึงต้องมาปรับแก้นิดนึงครับคือ
ครับครับครับ
ตอนนี้ปลูกลำไยสองระบบคือระบบชิดกับระบบไอ้ไม่ชิดอ่าระบบคู่
อ่า อ่า อ่าระบบคู่
ตอนนี้เลยมาเยี่ยมมาเยี่ยมเยียนพี่ชายครับ
ครับครับ
มาทำมาแก้แปลงใหม่
อ่าอ่า อ่าแก้แก้
ก็
คือเขาทำต่ำเกินไปเวลาหน้าฝนน้ำจะ
อ่า น้ำจะขัง
ท่วมขัง แล้วรากจะไม่ลอยเราต้องปรับแก้ใหม่ต้องทำอย่างนี้ครับ
อ่า อ่าที่ที่ที่ทำแก้อ่าอ่าอ่า
ขยาย
ขยายรอบ
ขยายแนวครับ
เพราะว่า
รอบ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 
ขยายแนวครับ
ตอนในใจคิดว่าเอ้ยรดน้ำน้อยๆแล้วมันจะเออชุ่มชื้นดีไง
เพราะ
อ๋อ
แล้วไอ้ในในใจเราอะเออ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ปรับปรับขยายแนวคือขยายขยายแนวคือให้รากฝอยขึ้นมาหากิน
เออ โอ้พยายามให้รากลอยเอาเข้าใจแล้ว
ครับให้รากลอยขึ้นครับ
ให้มันได้อากาศเออ
ถ้า ถ้าทำเป็นหลุม เขาจะรัดคอไอ้รัดรัดคอตัวนี้ครับ
อืม ครับครับทำให้
เขาจะเกิดเชื้อรารากไม่เดิน ดินกอดคอ มันหายใจไม่ได้
ครับครับ
เน่าเน่าเน่า
มันจะตาย นี่ครับการแก้
ปูนเน่า นั่นนั่นเอาจัดไปจัด
คือ ปลูก
นี่ก็
ไป
ไปแล้วต้องแก้ไข
ลง ลงไว้ประมาณไม่ถึงครึ่งเดือนละประมาณครึ่งเดือนได้ละสิบห้าวัน
อ่า
อ๋อ
ประมาณนี้
เอออันนี้แก้ไขแล้วนะพี่นะ
แก้ไขแก้ไข
อันนี้แก้ไขเสร็จแล้วนะ
ครับ
มันจะเลย มันจะทำพอดี พอเราเป็นที่ดอนนิดนึง
อ่า
อืม
ครับครับ
นี่ครับ
ที่ที่ที่มันที่มันเนินเออ
มัน มันก็ผ่าน ต่อไปก็เอาฟางมาใส่ครับ
เอาเอาฟางมากบฟางมากบฟางมากบ
อ่าอ่าอ่า
ฟางมากบใส่
ฟางก็
อืมฟางมากบ
นี่เยอะไม่ต้องกลัว
อ่า
โดย
กบฟางใส่
โดยประมาณอ่า
เดี๋ยว ต่อเสร็จแล้วครับ
ให้มันเขาชุ่มชื้น
อืม
ต่อไปก็ใส่ขี้วัวขี้ไก่โรยทับ
อ่า อ่าครับ
ฟางจะเก็บความชุ่มชื้นครับ
อีก
แล้วแล้ว
อีกสักประมาณ เอ่อตอนนี้รากเขาเริ่มเดินแล้วนะเนี่ยคิดว่า
ครับยอดยอดเดิน อันนี้ก็
เดินแล้ว
ถ้ายอดเดินอันนี้ มันขึ้นกระโดงไปตั้งเด็ดยอดครับพี่
ครับครับครับ
เด็ดยอดให้เขาแตก แตกกิ่ง
กันเนี่ยเออรอ
แตกสาม
ครับครับครับ
แตกสามขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งเด็ดยอดอีกมันจะเป็นหก
ครับครับ
สามสามสามเก้า
อ่าอ่าอ่าเด็ดเด็ดต่อไปเรื่อยๆอืม
มันจะเป็นเก้ายอด ครับมันเป็นแขนงให้มันสวยขึ้น คือลำไยไม่ต้องให้ลุกสูงให้แหวกออก
ครับครับ ครับครับ
เอาตามนั้นนะพี่เนาะ
ครับ อันนี้ผมก็ปลูกคู่แล้วก็เดี่ยว
ครับ
ก็คืออนาคตกะว่าสิบปีถ้าเกิดมันพุ่มมันติดผมก็จะตัดต้นเดียวออก
ครับผม ที่จริง
คือจะปล่อยคู่ไว้
ที่จริงไม่ตัดก็ได้พี่ คือเราแต่งกิ่งตลอดทุกปี
ครับครับก็
เราทำทำระยะชิด
ก็
เพราะว่าลำไยนี่ มันบังคับได้
เออ
คือสั่งตัดได้ อย่างอื่นบาง
อันนี้ก็สี่คูณสี่
ผมผ่านพี่
อืม
อันนี้มาดูมาดูมะม่วงครับ
อืม เอ่อมะม่วงก็
มะม่วงเอาเพิ่มอีกได้พี่ เพิ่มอีกต้นหนึ่ง มะม่วง
ลำไยเนี่ยแหละครับ
ระหว่าง
ไอ้
นี่ครับ
ผมกลัวพวกมะม่วงมันจะมาชนนะเดียว
โอ้เราเราเราตัดแต่งกิ่งทุกปีครับมะม่วง
ไปคิดไปคิดครับไปคิด
เราทำระยะชิด
ไปคิด
โอ้ในในในใจไม่คิดว่าจะเอาลูกเท่าไหร่จะเอาพุ่ม
โอ้มันมันเหลืออีกนานพี่
เหรอ
มันเหลืออีกหลายปีกว่าจะถึง
อ๋ออ๋อเลยหลายปี
เราเสียพื้นที่
อ๋อ
ปลูกต้นหนึ่งเลยครับพี่
อ๋อต้นเออแซม
ปลูกต้นหนึ่ง เพราะว่ามดแดงเขาจะวิ่งมาหากันเองหรอกไม่ต้องซีเรียส
ครับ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 
เออกิ่งก้านเยอะไว้ได้เปรียบนะ อ๋อถือว่าผ่านพี่ผ่าน
ตอนนี้มดแดงก็กำลังทำรังเลี้ยงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยว
รังใหญ่เลย
เดี๋ยว ผู้หมวดถามผู้หมวดกันมีอะไรจะฝากไอ้ ไอ้ที่ยังไม่เกษียณและเพื่อนที่คิดว่าจะเกษียณเราทำยังไง
ครับ ผมว่าคนที่กำลังเตรียมตัวจะเกษียณนะเตรียมตัวไว้ดีกว่าเนาะเตรียมตัวแต่เนิ่นๆยังมีแรงอยู่อะมีที่มีอะไรก็พยายามทำไปเลยเวลาเกษียณมามันได้ผลผลิตเลย
ครับผม ครับ เออคือ
โอ้วางแผนวางแผน
ครับ
วางแผนไว้ก่อนโอ้
อย่างผมนี่คิดว่าช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่ช้าแล้วผมอายุเอ่อห้าสิบแปดปี
โอ้
เลยออกมาก่อนนะ
โอ้ early
อืม
ออกมาสี่ปีนะที่จริงก็หกสิบ้
โอ
ปีหกศูนย์น่ะเกษียณแต่ออกมาสี่ปีก็เลยมาได้ที่แต่ว่าไฟยังไม่เข้า
อ่า อืม อ่า
น้ำก็ยังไม่มีก็เลยรอมันก็เพิ่งเข้ามาก็ได้ทำแค่นี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาปีนี้
โอ้ถือว่า
ก็เลยทำเนี่ยเพิ่งเริ่มทำ
ถือว่าเป็นทหารแนวเกษตรพอเพียง
ครับ
ตามรอยพ่อหลวงเนาะ
ครับครับ
ถือว่าสุดยอด ผมก็
ครับ
รู้สึกภูมิใจเนาะ
ก็
แมนแมนภูมิใจแกมาพอไม่เห็นครับ
มาครับครับมามา
ผมก็คนอยุธยาลูกชาวไร่ชาวนาพ่อแม่ก็ทำไร่ทำสวนอยู่แล้ว
ครับผม อ๋ออยุธยานี่บ่
ครับ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็ต้นหม่อนเดี๋ยวว่าจะทำไอ้ไวน์
เออมันเบอรี่มันเบอรี่
ไอ้ทำไวน์ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันมันใหญ่เนี่ย
อ่าผมก็สนใจเหมือนกันนี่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 มามาดูมาชมมาชมนี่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 อันนี้เศรษฐกิจตัวใหม่นะนี่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกินได้เลยครับ เนี่ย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 
นี่นี่กินหมากกินหมากกินเม็ดมันนี่นี่นี่
แล้วรู้สึกว่าเขาติดต่อใบมาให้ไปขายตรงนี้ด้วยเนี่ยใบ
อ๋อนี่ลูกมันนี่ลูกมันเนี่ยกินได้ไหมนี่
เนี่ยเนี่ยกินได้นะครับเนี่ย ได้เลยครับเนี่ยกินได้เลยเนี่ย
อ่า อ๋อนี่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 ลูกลูกสีดำนี่ที่นี่
เนี่ยเนี่ยลูกใหญ่นะครับ ครับใหญ่มาก
กิน
โอ้มามาพอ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 
ครับ
อืมอืม
มานะ
แล้วก็มาตูมมาเลย
โอ้หวาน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 
สุดยอด
ปลูกแซมเพราะว่าพวกไอ้ลาบก้อยเขาสั่งกัน
อืม
ก็เลยตอนมาลง
โอ้โหนี่หวานพี่
เนี่ยเยอะเยอะเนี่ย
เรากินไปก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองถ่ายดูนะนี่นี่เพิ่งติดนะเนี่ยเนี่ยลองถ่ายดูครับเนี่ย
เอาพี่เอาพี่
เยอะไหม นะครับ
จกให้ทายนำแหน่
นะ
โอ
นี
เอาเอาเอา
่
้
ทำไวน์ทำ
เอาเอาสรุปมาแล้วก็
ทำไวน์ทำแยมง่ายๆ
เออ ผมขอขอบคุณพี่เตี้ยที่แวะมาเยี่ยมให้
ครับครับครับผมครับ
ผมก็ให้กำลังใจ
ครับ
ทีมเครือข่ายเกษตรพอเพียงเนาะเราต้องหาความรู้ซึ่งกันและกัน
ครับครับ ไงมีอะไรก็จะไปปรึกษานี่แหละอันนี้ก็เป็นคนสวนที่ว่าประสบความสำเร็จมาแล้วครับ
ครับ ครับ
เขามีหลายอย่างเขา
เราก็
สรุปมาก็ฝาก
มีหลายอย่าง
เราจะเรียกกันเรียกอาจารย์เลยดีกว่า
ครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรหมูพอเพียงด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อยู่บ้านม่วงบ้านทุ่มเนี่ยนะครับเนี่ย
ผมครับผม
ครับ
อร่อยอร่อยมาก ปลูกทุกอย่างนะครับเนี่ย